ต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะวันศุกร์ที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับอยู่ด้วยกัน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์กับผมณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์นะครับเอ่อวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันทำงานนะ <laughs> จริงๆวันนี้ไม่ได้เป็นวันหยุดนะแต่ว่าคณะรัฐมนตรีเขาให้ หยุดราชการเป็นกรณีพิเศษนะก็จะมีบางส่วนที่เป็นภาคเอกชนนะที่เขาเปิดทำการแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่นะผมว่าไม่ไม่ต้องเปิดหรอกนะหยุดยาวไปเลยนะ เอ่อสามวันนะแล้วก็บวกเสาร์อาทิตย์เป็นห้าวันนะเพราะฉะนั้นใครที่เดินทางนะตอนนี้เริ่มมีละเริ่มทยอยละบางส่วนอาจจะเดินทางกลับเข้ามาในหัวเมืองใหญ่ละโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับก็ใช้ รถใช้ราด้วยความระมัดระวังนะอันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะแล้วก็มีวินัยสำคัญน่ะคือที่สุดของที่สุดเนี่ยคือการขับรถขับราบนถนนเนี่ยให้มีวินัยนะแล้วก็บางครั้งก็อยากจะให้คิดถึง หัวอกของคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะบางท่านนะ คือผมก็เป็นผมว่าเป็นกันทุกคนแหละนะอยากจะถึงที่หมายโดยเร็ว อยากจะกลับไปพักผ่อนอะไรพวกนี้นะอยากจะขับรถนานๆแล้วมันเบื่อฮะ มันเซ็งอยู่บนถนนมันร้อนนะมันมันทุกอย่างอ่ะมันไม่ดีสักอย่างอ่ะ <laughs> เวลาขับรถอ่ะนะมันเหนื่อย <laughs> ยิ่งเป็นคนขับนะแต่แต่ไม่ใช่เราคนเดียวครับคนที่ขับคันอื่นเขาว่าเป็นเหมือนเราเพราะฉะนั้นเวลาระเบียบของการใช้รถใช้ถนนเนี่ย วินัยของการใช้รถใช้ถนนเนี่ยอันนี้สำคัญถ้าเราเห็นแก่ความสะดวกของตัวเองเป็นหลักนะ คือผมจะพูดว่าเห็นแก่ได้ก็มันก็อาจจะแรงไปนะแต่จริงๆมันก็ใช่อะนะก็คือเห็นเห็นแก่ความสะดวกของตัวเองเป็นหลักอะนะแล้วก็ไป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 เบียด บังความ สะดวกของคนอื่นเนี่ยนะ อันเนี้ย มันมันไม่ดีเลยนะ ชอบ ใช้ไหลทางนะชอบเปิดทางพิเศษแล้วก็ไปปาดหน้าเสียบตรงนู้นเสียบตรงนี้เนี่ยท้ายที่สุดเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็นำมาซึ่งความสูญเสียแล้วก็ความเสียหายและท้ายที่สุดคุณก็ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วกว่าคนอื่นเท่าไหร่หรอกนะครับอันนี้ต้องต้องระวังนะผมอยากจะย้ำเตือนเรื่องนี้นะคือทุกปีก็จะต้องพูดเรื่องนี้นะก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังจริงๆนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราแก้ไม่ได้จริงๆนะ เอ่อมันเป็นวินัยที่เราต้องฝึกกันตั้งแต่ต้นอ่ะนะหรือแม้แต่บางทีอ่ะนะตอนนี้แต่ว่าผมว่าก็ดีขึ้นตามลำดับนะฮะถ้าคุณเห็นทางที่มันมาเชื่อมกันอ่ะ เอ่อวินัยของคนขับรถสมัยเนี้ยนะก็ดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตคือเขาจะให้สลับเป็นฟันปลาเป็นคันเว้นคันคันหนึ่งทางซ้ายไปอีกคันหนึ่งทางขวาเข้าแล้วก็ซ้ายไปขวาเข้าซ้ายไปขวาเข้าเนี่ยเป็นฟันปลาแต่ก็มีอีกนั่นแหละนะ ไม่รู้ละ <laughs> ข้าใหญ่ที่สุดบนท้องถนนด้วยข้าจะใช้อะไรก็ได้ข้าจะทำอะไรก็ได้ไม่ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเขาไปไปด้วยแล้วจะไปแซงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอันเนี้ยอันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะก็ ระมัดระวังนะแต่ที่เกิดแน่ๆเลยที่เห็นชัดที่สุดไม่รู้ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรนะถ้าคุณผู้ฟังสังเกตครับราคาทองคำในตลาดโลกที่มันมีการปรับตัวลดลงโดยเฉพาะช่วงก่อนสิ้นปีอะช่วงสามสิบธันวาสามสิบเอ็ดธันวาลงไปทีสองร้อยเหรียญน่ะ และนี่ล่าสุดนะผมเห็นมีคนคาดการณ์นะทางคนที่เขาลงทุนเรื่องทองเนี่ยเขาก็บอกนะบอกว่าช่วงมกราคมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยอาจจะเห็นราคาทองคำในตลาดโลกมีการปรับฐานประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สี่พันสามร้อย ที่เคยเห็น สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย ที่เคยเห็นเนี่ยถ้าปรับฐานลงมานะฮะบอกว่าจากจะไปอยู่ที่ สี่พัน ก็เป็นไปได้นะอาจจะได้เห็นช่วงมกราคมกุมภานะเพราะฉะนั้นใครที่จะลงทุนใครที่จะเอ่อเกี่ยวข้องกับทองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับนี่ล่าสุดฮะทางกระทรวงการคลังฮะเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการเตรียมเสนอเรื่องให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาข้อกฎหมายนะครับสำหรับการจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะจากการขาย แล้วก็ซื้อทองคำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะฮะอัตราเนี่ยนะที่ผมได้ข่าวมาบอกว่าสูงสุดไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพื่อดูแลความผันผวนของค่าเงินบาทท่ามกลางข้อจำกัดด้านอำนาจของรัฐบาลรักษาการนะฮะ โดยแหล่งข่าวนะจากทางกระทรวงการคลังเขาก็บอกนะบอกว่าปริมาณการซื้อขายทองคำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะตอนนี้ มันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เฉลี่ยวันละ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะสูงกว่ามูลค่าในการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่อยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่น ล้านนะบางช่วงบางวันเนี่ยทำสถิติสูงสุดนะ สองแสนหกหมื่น ล้านบาทต่อวันนะเพราะฉะนั้นการเก็งกำไรเรื่องของทองคำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งมีลักษณะของการขายดอลลาร์สหรัฐเพื่อซื้อเงินบาทก็ถูกมองว่าเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งละแล้วมันเป็นปัจจัยสำคัญนี่แหละเนี่ยที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยเคลื่อนไหวไม่สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจนะส่งผลให้ภาคการส่งออกนะเสถียรภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันก็กระทบหมดเลยนะว่าส่งออกบาทแข็งเนี่ยใช่ไหมเสถียรภาพเศรษฐกิจโดยรวมมันก็ได้รับผลกระทบนะเบื้องต้นฮะแหล่งข่าวก็บอกว่ามาตรการในการจัดเก็บภาษีเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่การซื้อขายทองคำออนไลน์นะครับที่มีลักษณะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะแบบซื้อขายแบบรวดเร็วนะแล้วก็ไม่มีการส่งมอบทองทองคำจริงนะเน้นกลุ่มรายใหญ่ระดับร้อยล้านถึงพันล้านนะยืนยันนะว่าไม่เกี่ยวข้องกับรายย่อยนะแล้วก็ร้านทองทั่วไปนะครับหรือว่า พวกที่ทำธุรกิจอัญมณีเครื่องประดับอะไรต่างๆนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางกระทรวงการคลังนะที่เป็นมีสามข้อเสนอที่คลังธนาคารแห่งประเทศไทยกลตเขามีการคุยกันอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอ่ะก็ต้องรอดูนะเพราะว่าถ้าให้กกตพิจารณาเพราะว่าข้อกำหนดเรื่องของรัฐบาลรักษาการนะอ่ะอันนี้ก็เอามาฝากกันนะช่วงนี้แหละต้นปีเลยนะใครที่ลงทุนทองจะได้ ดูว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงนะครับ ส่วนทางธนาคารออมสินครับเขาต้อนรับปีใหม่ครับกับเทศกาล เงินฝากดอกเบี้ยสูงไม่เสียภาษีและเขามีเงินฝากหลากหลายประเภทมากนะเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเก้าเดือนนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนรับดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนรับดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเก้าเดือนนะครับอันนี้รับดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่อฝากต่ำกว่าสิบล้านบาทครับและรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับฝากตั้งแต่สิบล้านบาทขึ้นไปนะครับโดยทั้งสามประเภทครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้แล้ววันนี้ครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับหรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดดูข้อมูลเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมนะครับนอกเหนือจากนี้วันนี้นะครับมอบเสื้อยืดที่ระลึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับจำนวนสองรางวัลสำหรับคุณผู้ฟังนะที่ อยู่ช่วงปีใหม่นี่แหละนะแล้วก็ฟังรายการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแล้วก็ไปตอบคำถามกันนะใน Facebook Live ในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามก็คือว่าธนาคารออมสินครับเขาออกเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษต้อนรับปีใหม่มีกี่ประเภทมีกี่เดือนนะง่ายๆครับประเภทเดียวก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแต่มันมีกี่เดือนนะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะมีสามเดือน <laughs> แต่ว่ามันจะ อะไรบ้างนะรายละเอียดนิดนึงนะ มีสามประเภทเนี่ยนะแต่ว่ามันจะมีแบบห้าเดือนเจ็ดเดือนเก้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะไปตอบกันใน Facebook Live นะครับ ผู้โชคดีนะประจำวันที่หนึ่งมกราคมคุณบุษกรจากสุพรรณบุรีแล้วก็คุณนิรันดร์จากนครสวรรค์นะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับช่วงแรกครับเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวคุยกับทางรองศาสตราจารย์ยงยุทธแฉล้มวงศ์ที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ ครับเดี๋ยวมาดูสักนิดหนึ่งตลาดแรงงานไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นยังไงสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านณัฐพงศ์ครับผม
ครับผมอาจารย์ครับสวัสดีปีใหม่
เช่นเดียวกันครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ อาจารย์พอพูดถึงปีใหม่นะ แน่นอนเราก็ต้องคุยอะไรใหม่ๆนะ แต่ว่าสำหรับปีปี
อ่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย คือพอดูตามเศรษฐกิจนี่ทุกคนแบบโอ้โหบอกเหนื่อยหมดเลย โต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เหนื่อย
ไม่รู้เลยว่าตลาดแรงงานปี
อืม
หกเก้า จะเป็นยังไง ไทยกัมพูชาสรุปแล้วว่าจะไอ้อะไรล่ะ ไอ้ เอ็ม โอ ยู ของไทยกัมพูชาที่ทำไว้ แล้วก็ที่บอกไม่เซ็นเพิ่มไม่อะไรเพิ่มเนี่ยนะ
เออ
มันจะกลับมาได้หรือเปล่ายังไงเนี่ย ปีนี้อาจารย์มองยังไงบ้าง
ครับยังไงแล้วคงเจอปัญหาเดิมนะไม่ว่าจะเป็น trade war border war นะ
อืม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 
tourism war อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
อืม
มันมีสงครามอยู่หลายด้านทั้งชายแดนทั้งในต่างประเทศนะฮะ
อืม
คือผลจากการพยากรณ์ด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็รู้ว่าปีหกเก้าเราคงเพราะตัวเศรษฐกิจจะเป็นตัวเป็น derived demand เนาะก็เป็นตัวอุปสงค์นะที่สร้างตลาดแรงงานเนาะพอปีหกเก้าเนี่ยเราพอไปได้ครึ่งปีแรกมันพอไปได้ครึ่งปีหลังก็ยังทุลุทุกการก่ออิสภาวะการเมืองที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ในส่วนของ
อืม ครับ
trade war ต่างๆพวกนี้ซึ่งมันมีต่อเนื่องกันมาเป็นปีเนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้ปีหกเก้าเนี่ยตัวด้านเศรษฐกิจเองเนี่ยมันจะตกต่ำลงไปกว่าเดิมนะสังเกตดูตัวเลขที่พยากรณ์เศรษฐกิจกันเนี่ยจะอยู่ในช่วงตอนแรกก็บอก
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะฮะแล้วค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลงลงมานะเนื่องจากเหตุการณ์ผิดปกติทั้งหลายเนี่ยมันก็ลงมาต่ำเลยประมาณสัก
อืม อืม
หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด แค่นั้นเอง
ครับ
ซึ่งอันนี้มันต่ำมันต่ำหลายอย่างพอต่ำปั๊บเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ ไอ้การลงทุนก็จะต่ำลงนะฮะ
อืม
การบริโภคของครัวเรือนต่างๆถ้ามันมีปัญหามากๆในหนี้สินครัวเรือนหนี้สินของประเทศต่างๆต่อครัวเรือนเราเนี่ย มันมีมากก็นำหน้าในการใช้จ่ายครัวเรือนก็ตกต่ำลง
อืม
มันในไอ้อย่างสมมติเรื่องการบริโภคต่างๆเนี่ยในสินค้าบริการมันก็ลดลงจากเดิม นะจะเดิมเคยเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าหรือว่าของรัฐเองก็เคย ใช้จ่ายในการบริโภคอาจจะไม่มากแต่ปีต่อไปก็คงต้องเร่งมือเพิ่มขึ้นเพราะต้องใช้เงินมาเติมในส่วนที่ภาคเอกชนเขา บริโภคลดลงนะการลงทุนเราต่ำลงแน่นอนนะจาก
อืม
สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีก่อนก็เหลือสัก หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหกเก้าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะผมมองในแง่ที่ว่าการส่งออกเราก็จะติดลบ
อืม
นะในปีหน้าปีนี้เราเป็นบวกนิดหน่อยนะฮะ ประมาณสักแต่ตัวต้นต้นต้นเราติด เป็นบวกดีเนาะประมาณตั้งแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ดีใช่ใช่
กว่าเนาะ
ครับ
แต่ตอนหลังมาก็ลงเหลือตั้ง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทำนองนี้
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังมีของดีอยู่นิดนึง
เออ
ก็คือว่าดุลการค้าหรือว่าต่างๆพวกนี้เราก็ยังพอสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ไอ เอ็ม ดี และหน่วยงานที่เขา เรตติ้งบ้านเราอะเนาะ
ครับ
ก็เรียกบ้านเราเนี่ยก็แข่งขันแบบแข่งขันอย่างเนี้ยมายาวนานมากก็เลยไม่รู้จะไปไหนแล้วฮะ
อืม
เอาเป็นว่าเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยไม่ดีสู้เศรษฐกิจปีหกแปดไม่ได้
เออ
เพราะเศรษฐกิจปีหกเก้าไม่ดีแน่นอนเลยครับตลาดแรงงานจะดี จะดีเหมือนปีหกแปดซึ่งบ้านเรามันแปลกนะเพราะเราเนี่ยเป็นเราไปดูตัวเลขอัตราการว่างงานมันต่ำที่สุดในโลกเนาะ
มันต่ำนะมันต่ำนะเพราะว่าเพราะเพราะว่าเราแบบว่าพอมันต่ำปุ๊บเราดันไปเลยฮะไปอยู่ภาคการเกษตรหมด
นะฮะนั่นนะฮะเอาไป
<laughs> คือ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 
ประเภทที่ไปถือจอบถือเสียมแค่ชั่วโมงเดียวก็ถือว่ามีการจ้างงานแล้วเนาะ
เออคือเราไม่ยอมรับความจริงนี่นี่ผมพูดแบบจากใจเลยนะ
แต่
คือจริงๆเราไม่ยอมรับความจริงพอเราแบบเอ้ยคนกลับบ้านไปปุ๊บไปกลับภูมิลำเนาไปทำอะไรขายข้าวผัดอยู่วันสองวันหรือว่าทำการเกษตรแป๊บเดียวอ่ะ
โอ้ครับ
แค่นั้นอ่ะบอกไม่ว่างไม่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 ตกงานละ
ครับ อ่ะเนี่ยนะฮะมันมันมีความผิดพลาดนี้ทำนองนี้นะในเรื่องของ by definition ของ ไอ โอ เราก็ใช้อย่างนี้มาตลอดนะฮะ
เออ
ส่วนเจ้าประเทศอื่นเขาเปลี่ยนไปดูไอ้ส่วนที่การจ้างงานในภาคที่ไม่ใช่การเกษตรไปแล้วนะ
อืมอืมอืม
แต่ซึ่งตรงนี้เราจะมีปัญหามากคือการภาคการจ้างงานในภาค อุตสาหกรรมกับภาคเกษตรในในในภาคท่องเที่ยวในปีหน้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
พอเราดูในแง่ภาคอุตสาหกรรมเราก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวไม่ได้มีการปรับโครงสร้าง
อืม
ทางภาคอุตสาหกรรมไปเท่าไหร่นะไปก็ไปได้ช้าถึงเราจะไปได้สู้สู้ trade war สู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในที่สุดประเทศที่เข้ามาลงทุนในบ้านเราก็เป็นประเทศที่เขาเอาของเข้ามาลงทุน
อืม
เหมือนเดิมนั่นแหละนะดูตัวเลข บี โอ ไอ อาจจะดูดี แต่ว่าตัวเลขที่จะสร้าง generate income ให้กับตัวประเทศเองหลังจากเราส่งออกไปถึงแม้มันจะจะเป็นบวกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่ส่วนที่เป็น value added ที่มันเกิดขึ้นจากคนของเราแรงงานของเราเองเนี่ยมันไม่สามารถจะขึ้นสูงไปได้เนาะแต่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของตลาดแรงงานเนี่ยถ้าไม่ปรับเปลี่ยนมันก็ยิ่งลำบาก
ครับ อืมอืม
ส่วนหนึ่งที่เราอาศัยตัวของไอ้ transfer payment จากการท่องเที่ยวต่างๆพวกนี้เนาะ
อืม
เงินมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็ยังปีหน้ามันก็ยังพอไปได้ นะอาจจะได้สักสามสิบสี่ สามสิบห้าล้านคนนะก็ยังใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะฮะแต่เราจะพึ่งอันนั้นไม่ได้ว่าไม้ค้ำยันอันนี้มันเสี่ยงมากเพราะมันมีเรื่อง
ครับ
tourism war อยู่
อืม
คือใครๆก็อยากจะได้เงินที่มาเร็วๆแบบนี้นะมาชดเชยส่วนของ real sector
ใช่
ที่มันตกต่ำลงนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดแรงงานเราในปีหน้าเนี่ย
ครับ
แนวโน้มก็คงจะจะลำบากนิดหน่อยนะฮะแต่ถ้าเราดูนะผลการศึกษาของที่เราต้องไปยืมมาหน่อยนะเพราะไม่มีใครศึกษาไว้เร็วขนาดนี้นะของบริษัทโรเบิร์ตวอเทสเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ของของคุณปิยนุชเนี่ย ก็บอกว่าปีหกเก้านี้แน่นอนเลยนะว่าตลาดแรงงานเนี่ย เป็นปีที่มีการแข่งขันสูง
อืมอืม
นะเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างที่พูดถึงมาแล้วเนี่ยมันมันสูงยากส่งออกก็ยากบริโภคภายในก็แย่ อะไรอย่างเงี้ยนะมันมันต้องอาศัยตลาดบางตลาดที่เป็น niche market
อืมก็ต้องอย่างนี้ก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญคนเก่งใช่ไหมที่บอกว่าแข่งขันสูงก็คือเป็นกลุ่มนี้ใช่ไหม
ของตลาดแรงงาน ใช่ฮะคือคือกลุ่มที่เป็น generation ใหม่กับ generation เก่าซึ่งอาจจะต้องปรับตัวนะไอ้ตัวเลขปีหกเก้าที่เขาดูไว้เนี่ย เขาบอกอ่ะใน พวกพวกพวกการจ้างงานใหม่เนี่ยนะฮะก็เพราะว่าหกสิบสองเดือนข้างหน้าเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรเนี่ยมีแผนที่จะจ้างงานเพิ่มเออก็ยังดีเนาะมันก็ใกล้ๆ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อืม
แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกยังไม่มีการจ้างเพิ่มอ่าอันนี้ก็เท่าเดิม และ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็บอกจะชะลอตัวไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าแต่ว่ามันมีคนบางคนที่ปรับตัวไม่ได้ up skill re skill ไม่ได้นะก็จะต้องตกจากระบบไป
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วเขาก็จะเอาออกจากงาน มันปีหกเก้าตรงนี้ก็ก็คงจะมีคนที่หลุดไปแล้วก็หลุดไปอยู่ภาคเกษตรอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
แต่ที่จริงเราต้องการจริงๆก็คือ train ของคนที่ มีทักษะสูงขึ้นในบางกลุ่ม generation อย่าง Gen Gen Z อย่างเงี้ยนะ
อืม
เป็นกลุ่มที่ที่มีความต้องการเพราะว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มใหม่แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มีความยืดหยุ่นและคุ้นเคยกับคำทำงานในระบบไอ้ digital era เนี่ยนะฮะไอ้ยุคยุคสมัยของดิจิทัลเนี่ย
อืม
มันคนกลุ่มนี้ก็เลยเป็นกลุ่มคนที่ มันจะมีความต้องการค่อนข้างสูงนะ แต่ครั้นี้มันก็ลำบากเหมือนกันว่าถ้าดูตลาดแรงงานปีหน้าเนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันสูงในกลุ่มคนพวกนี้คือผู้ที่จบใหม่
อืม ครับ
แต่นี่มันย้อนแย้งตรงที่ผู้ที่จบใหม่เนี่ยเขาจะเอาคนที่พร้อมมีประสบการณ์ด้วย
อืมอืม
ซึ่งอันนี้มันยิ่งยากนะคนจบใหม่จะมีประสบการณ์ได้ไงฮะ
เออใช่
มันมี generation ใหม่เพียงไม่กี่อาชีพนะที่เขา ฝึกงานมาซะจนบ่มเพาะซะจนสามารถทำงานได้ทันทีอย่างพวกหมอจะสังเกตไหมฮะ
<laughs> ครับ
พวกหมอก็มี intern ตั้งหลายปีใช่ไหมฮะ
ใช่
ก่อนที่เขาจะออกมาทำงานเพราะไม่ได้ออกมาทำงานได้ทันทีหรือวิศวะก็มีการทำงานแล้วมีโปรเจกต์ปฏิบัติงานในช่วงที่ฝึกงานเมื่อวิศวะพวกหมอพวกเนี้ย เขาไม่ต้องปรับตัวมากนักกับไอ้ตลาดแรงงานใหม่
อืม
และในกลุ่มนี้แต่ว่าความลึกของไอ้ตัวอาชีพใหม่เนี่ย ซึ่งมันจะเกิดในปีนี้นะฮะ มันเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพวก เอ ไอ พวก Big Data เนี่ยนะฮะพวกทีนี้วิศวะก็ดูแล้วคนที่เรียนทางวิทยาศาสตร์ก็จะได้เปรียบใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
พวก Data Engineer พวก Data Scientist
อืม
พวก Machine Learning นะฮะพวก เอ่อ Engineer พวก เอ ไอ Content เอ่อหรือว่าพวก เอ ไอ Trainer ทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับการที่ เขียนอัลกอริทึมได้สามารถปรับปรุงระบบ เอ ไอ ที่มีอยู่แล้วให้มันฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นได้ นะซึ่งคนกลุ่มเหล่านี้เป็นคนที่มีทักษะสูงนะ
อืม
ซึ่งบ้านเรานี้ เราเนื่องจากเรามีระบบที่พัฒนาไม่ต่อเนื่องช้ามากับอย่างเทียบกับไต้หวันเทียบกับเกาหลีเทียบกับญี่ปุ่น หรือจีนเนี่ยนะไม่ต้องพูดถึงสหรัฐนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เราเราเปิดเรียนเปิดสอนกันเนี่ย ไอการฝึกงานต่างๆของวิศวะเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่ไม่ค่อยทันโลกเท่าไหร่
ครับอืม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 
มันก็มีหลักสูตรที่กระทรวงอวเขาพยายามจะปรับปรุงคนกลุ่มเหล่านี้ให้มีการ เรียนเรียนในในทางทฤษฎีอาจจะน้อยลงบ้างเลยไปเพิ่มแรงงานปฏิบัติอาจจะอยู่ในอุตสาหกรรมสักปีกว่าหรือสองปีต่างๆพวกนี้นะฮะผู้ที่ออกมาแล้วก็สามารถจะทำงานในกลุ่มโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นที่มี data literacy digital literacy พวกนี้นะฮะ
ครับอืม
พวกนี้ก็จะได้รับโอกาสในการจ้างงานค่อนข้างมากกว่าครับ
อืมอาจารย์เอ่อถ้าดูอย่างนี้ก็คือหมายความว่าเอาเราเห็นแล้วว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยคือปีเนี้ยเอ่อเรื่องของคนยังยังยังสำคัญก็คือกลุ่มที่มีความคิดสร้างสรรค์มีคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เอ ไอ ได้เกี่ยวกับ Machine Learning เกี่ยวกับอะไรพวกอย่างเงี้ยมันยังต้อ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 งเป็นกลุ่มนี้ใช่ไหมที่ที่ที่ตลาดแข่งขัน
ครับ ครับ ต้องไปฮะต้องไปฮะถ้ากลุ่มนี้เราไม่ไปโครงสร้างเศรษฐกิจตรงนี้เราไม่ได้การแข่งขันเราก็จะไม่ไปไม่ได้เลย
เออไม่ไม่
เพราะฉะนั้นกลุ่ม
แค่เฉพาะแบบโอ้โหเก่งมากเลยเนี่ยทำ
เชิญฮะ
CapCut มาตัดเอาถ่ายวิดีโอมาตัดเป็นช็อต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 ตัดรูปแล้วก็ตัวเองทำคอนเทนต์เออเป็น
อืม
content creator หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ไออาชีพตรงเนี้ยไม่พอเนาะถูกไหมอันนี้อันนี้ถ้าเราพูดจริงๆเพราะอันนี้มันเป็น output
อ๋อ จะไปได้ฮะไปได้ฮะอาชีพตอนนี้ก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องบริการเนี่ย
อ่าอ่า
อยู่ในสาขาบริการเพิ่มประกอบกันใช่ไหมยุคที่เรากำลังดูเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆพวกนี้
เออ ครับ
มันยังขายได้อยู่นั่นคือใน sector หนึ่งในมันเป็น sector หนึ่งในสาขาบริการนะ
เออเออเออ
ผมเชื่อว่ากลุ่มนี้ยังไปได้
ยังไปได้นะแต่
คือเขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเรามีเรียก domestic talent นะ
ครับ
มีคนที่เก่งทางด้านนี้เยอะนะ
เออ
L L G B T Q ต่างๆพวกนี้เราทำพวกนี้เยอะนะหรือพวก
ครับ
รุ่นคนรุ่นใหม่ Gen Z เนี่ยจะเป็นอาชีพอิสระ flexible เนาะ
อืมอืมอืม
พวกนี้ทำงานสั้นๆระยะสั้นๆขายได้แล้วก็มีตังค์ใช้เนาะ
อืม
มันก็เป็นเป็นกลุ่มคนหรือเป็นอาชีพที่น่าสนใจยังมียังอยู่พวกนี้แต่พวกนี้ก็ต้องมี digital literacy นะ
ครับ
อยู่พอสมควรนะและศาสตร์ศาสตร์ทางด้านของ นิเทศศาสตร์อยู่พอสมควรนะครับ
มีคนคุยกับผมให้ฟัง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 อย่างนี้อาจารย์บอกว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการพัฒนาเอเออง เอ ไอ หรือว่าการพัฒนาเออะไรล่ะพวกเอดิจิตอลอะไรพวกอย่างเงี้ยนะเราเนี่ย
ครับครับ
เออไม่ไม่ไม่โตไม่ทันเขาหรอกเพราะว่าคนที่มาลงทุนกับบ้านเราส่วนใหญ่ลงทุนแค่ <laughs> ถ้าพูดง่ายๆคือมันไม่ได้เอาซอฟต์แวร์มาให้บ้านเราทำอะนะทำเป็นฮาร์ด
ใช่มันยิบย่อยนะมันยิบย่อย
ฮาร์ดแวร์อย่างเดียวแล้วฮาร์ดแวร์ก็ตอนเนี้ยเหลือแค่ไอ้แผ่นวงจรอะ พี ซี บี
อืม ครับ
<laughs> ทำทำเป็นแค่เนี้ย ลงทุนแค่เนี้ยแต่ว่าไอ้ชิปแบบโอ้โหชิปความประมวลความเร็วสูงไม่มาเมืองไทยเลย
คือ คือเซมิคอนดักเตอร์มันหนีไม่พ้นแต่เราก็ต้องทำบ้างฮะ เราถึงจะทำไม่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยแล้วก็ต้องทำ เพราะถ้าเราไม่มีทำเลยเราจะไม่มีคนที่เพื่อให้ลูกวิศวะที่เรียนหนังสือฝึกงานนะ
ไม่เขาแต่
หรือจะมีโอกาสทำในของจริงอะฮะครับ
แต่เขาบอกอย่างนี้บอกว่าไอ้ชิปความเร็วสูงอะไรไม่มาเมืองไทยเลยนะฮะมาแต่ไอ้แผ่นวงจรอ่ะ
ต้องทำไม่ได้ครับทำไม่ได้ครับ requirement มันสูงมากในเรื่องของความต้องการเรื่องของระบบความร้อนเรื่องของ energy ต่างๆพวกนี้ที่เราอาจจะไม่เพียงพอนะฮะ
อืม
ที่เขาถึงพูดถึงเรื่องของระบบของนิวเคลียร์ระบบไมโครนิวเคลียร์ต่างๆพวกนี้ที่เข้ามาเพื่อจะให้เพราะว่าเรานี่
เออเออเออ
Data Center มันย้ายเข้ามาหลายแห่งแล้วนะฮะที่อยู่แล้วที่เป็นอยู่เนี่ยมันเริ่มจะมีผลในการกระทบในเรื่องของ
ครับ
น้ำที่ใช้ในการหล่อเลี้ยงพวกระบบในพวกนี้นะฮะแล้วก็เรื่องระบบไฟ
อืมอืม อืม
energy ทั้งหลายที่ require สำหรับที่จะพัฒนาพวกนี้ฮะ
เราขาดคนกลุ่มนี้ไหม
ซึ่งตอนนี้ในอี ซี เนี่ยเราเจอปัญหานี้อยู่พอสมควรนะคนเขาก็เลยไม่ตัดสินใจที่จะมาลงเป็นบิ๊กเบลอย่างนั้นนะฮะ
เออ
มันมันจะน้อยฮะเขาไปประเทศเพื่อนบ้านมากกว่า
เออเอออาจารย์เดี๋ยวแต่แต่แต่
เราก็ได้มาเล็กๆน้อยๆครับได้ไปบางส่วนครับ Data Center ต่างๆพวกนี้พอมีฮะ
ไอ้บุคลากร ผมผมผมกำลังจะถามอย่างนี้ว่าบุคลากรกลุ่มนี้เราขาดเยอะไหม
ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็มีหน่วยงานทางด้านอวแล้วทางด้านต่างๆก็ทำโปรเจกต์ร่วมกับทางบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนเลยเนาะ
อ่า
เขาจะ train ให้โดยตรงเลยเป็น matching เลย direct matching เลย
อ่า
นั้นตรงนี้มันต้องการอันนี้ฮะเพราะว่าถ้าไม่ได้ต้องการอันนี้แล้วเนี่ย
อ่าอ่า
มันไม่มีทางจะเซิร์ฟตรงนะเพราะแต่ละบริษัทที่มามันจะมีลักษณะของการทำงานเนี่ยใน process จริงๆเนี่ยแตกต่างกันอยู่บ้างนะฮะ ไม่ใช่เป็น common
อืมอืมอืม
competency ที่สามารถจะใช้ด้วยกันได้
อืม
นะมันจะมีเขาเรียก specialize ในแต่ละเหมือนแม้แต่ data center ที่เข้ามามันก็มีคนละระบบอะไรเงี้ย
อืม
เพราะ data ที่มาลงทุนบ้านเราที่เข้าไปเครือข่าย บี โอ ไอ เรียบร้อยเนี่ยเขามีการเจรจาร่วมกับทางมหาลัย
อืมอืม
หรือสถานศึกษาบางแห่งหรือหรือมูลนิธิบางแห่งเนี่ย
อืม
จัดเตรียมบุคลากรพวกนี้ให้เป็นการเฉพาะเลยฮะ
อืมอันนี้ยังเป็นเทรนด์
เพราะไม่งั้นมันมันเซิร์ฟไม่ทันนะเพราะว่า เพราะว่าเวลาเราจะ train train คนใช่ไหมเขาก็อาจจะเอา engineer เดิมมามา reskill
เออ
มาเติมความรู้ตรงโน้นตรงนี้ระยะสั้นๆเนี่ยระยะปีหนึ่งสองปีเนี่ยเพื่อให้ทำงานได้เลยครับ
อืมอืมอืม
หรือไม่ต้องเอาคนจากต่างประเทศที่เราคนไทยเราเนี่ยที่ทำงานอยู่กับบริษัทใหญ่ๆต่างๆพวกนี้เข้ามาเสริมให้มาเป็นโค้ชมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออและตลาดแรงงานกลุ่มเนี้ยอันเนี้ยคือคือเราเห็นแล้วล่ะมันมันมันมีความต้องการอ่ะแล้วถ้าเราจะให้ต่างชาติเข้ามาแล้วเราออกวีซ่าทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังยังยังสำคัญไหมฮะยังเป็น
ยังยังสำคัญเนี่ยต้องทำอยู่ครับเพราะในช่วงแรกเนี่ยเราต้องมีพี่เลี้ยงฮะ
เป็น อืม
เพราะเราเองเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เวลาพัฒนามาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
เรา
เอ่อรองศาสตราจารย์ดรยงยุทธแฉล้มวงษ์นะฮะที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์ของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะฮะวันนี้ก็คุยกันแบบสบายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะสำหรับวันศุกร์นะศุกร์ที่สองมกราคมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเอ่อเก็บตกเศรษฐกิจนะจริงๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีคนพูดถึงเหมือนกันว่าเอาแหละลานิญาเนี่ยมันจะหมดช่วงประมาณต้นปีเนี้ยนะแต่ว่าพอหมดจากลานิญานะคือพูดง่ายๆฝนเยอะนะมันจะเข้าสู่เอลนิโยเอลนิโยนี่ก็คือร้อนและ แล้งและ บอกโอ้มีโอกาสปีนี้ถ้าถ้ามันมาช่วงปีหกเก้าปีเจ็ดสิบเนี่ยมันคงจะสาหัสสากรรจ์ มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาว่ากันตอนนี้พักสักครู่ครับ